เราได้ทริปท่องเที่ยวฟรีอีกแล้ว ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเป็นเพราะอะไรเราถึงได้บ่อยๆ เราดูรายการโหนกระแสก่อนเลยนี่รายการนี้ออกมาปุ๊บเราดูแล้วเราสนใจมากเพราะพูดถึงแคลเซียมมาจากธรรมชาติ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเราก็คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาฉุกคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราสามารถทำนวัตกรรมพวกนี้ทำได้เองได้เนี่ยคนไทยก็จะได้มีของดีๆทานก็เลยได้ออกมาเป็น product ตัวนี้ค่ะ
ซึ่งเราสนใจมาก เราอยากหาตัวที่มาช่วยบำรุงกระดูกพอดีเลย อาการกระดูกบางของเราอะค่ะทุกคน มันส่งผลทำให้ปัญหาสุขภาพเราเกิดเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นชาตึงตะคริวนิ้วล็อกมีความแก่ด้วย หลายปัจจัยมากประจำเดือนก็มาไม่ปกติด้วย นอนหลับก็ตื่นนอนกลางดึกบ่อยๆ จากนั้นเราก็เริ่มกินเริ่มบอกต่อ บอกต่อเรื่อยๆ จนคนรู้จักเรามากขึ้นทำให้เราและเพื่อนทำคะแนนได้ เรามาดูกันว่าทริปเนี้ย UNC ให้อะไรกับทุกคนบ้างนะ ก็ได้ที่พักหรูอยู่สบาย โอ้โห ห้องนอนโอ่โถงมากทุกคน หรูมากๆเลย นี่เดี๋ยวพาไปดู ที่เราพักนะจะมี3ห้องนอน แล้วที่เราพักนะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วย โอ้โห สวยงามมากจ้ะแม่ งามมาก หรูมาก รวยมาก <laughs> ดูการตกแต่งสิ โอ้โห เก๋ไก๋สไลเดอร์มากเลยค่ะทุกคน เราไปดูห้องนอนกันเถอะ นี่ ทุกห้องนะ สามารถออกไปที่สระว่ายน้ำได้เลย นี่ห้องนอน แล้วห้องนอนของเรา สวยงามมากแม่ ห้องน้ำ โอ้โห สุดหรู โอ๊ย สวยอ่ะ คิดถึงอยากกลับไปอีกอ่ะ โอ้โห เลิศอ่ะ แล้วนี่ก็ไปแอบส่องห้องพักเพื่อนๆของเรานะคะ สวยมาก มีแบบคล้ายๆสไตล์เตาผิงด้วยอ่ะ นี่ไปแอบยืมชุดเข้ามาใส่นะ ดูสิ ตัวแทนของเราทุกคนน่ารักมากเลย แล้วนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะ โอ้โห สวยงามมากแม่ บรรยากาศดีมากดีเวอร์ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมสนุกๆกันนะ ที่ครอบครัวUNCให้กับเรานะ ก็จะมีเกมต่างๆให้เราเล่น นี่เลยเกมฮิตมากเลย A E I O U จ้า ดูน้องบอล น้องบอล A E I O U บอกเลยว่าพี่น้องเก่งมากนะคะ พี่น้องคะ <laughs> คุณเก่งมากค่ะ อีฉันนี่เก่งจนหน้าย่นเลยนะคะ และนี่ก็คือเกมแกะน้ำตาล แล้วเกมต่อของ โอ้โห สนุกมาก แล้วนี่ก็คือต่อสปาเกตตี้ ในบรรยากาศในงานปาร์ตี้นะคะ จะมีอาหารมากมายหลากหลาย ทุกคนได้รางวัลกันทุกคนเลย บอกเลยว่าทริปสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะ เรามาเป็นครอบครัวUNCด้วยกันนะคะ ได้ความสนุกได้สุขภาพดีและได้มิตรดีด้วย